สวัสดีครับ วันนี้ร้านพระเครื่องเวชศรีมีเหรียญหลวงพ่อคูณมาแนะนำครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณ เหรียญแรกเอาเหรียญแรกเหรียญนี้ก่อนนะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณ ออกวัดใหม่พิเรนนะครับ นะฮะสภาพผ่านการใช้งานมีคราบสนิมแต่แท้ออกเมื่อปีสามเจ็ดนะครับทันหลวงพ่อคูณปลุกเสกแน่นอนนะครับ มีสนิมเขียว นะฮะ อีกเหรียญหนึ่งจะเป็น ข้างบนเขียนว่าพยานวิทยาคม หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ เป็นเหรียญหลังสกทหารหรือเขาเรียกว่าเหรียญทหารเสือราชินีนะครับ ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ สองเหรียญนี้ผมคิดไม่แพงนะครับ ดูที่หัวข้อได้เลยนะครับ ราคารวมส่ง EMS ให้นะครับ ยกคู่ไปเลยสองเหรียญนะครับ นะสภาพตามรูปเลยนะครับ ชัดเจนครับ ขอบคุณมากครับ